ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และก็ขอกราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกท่าน กล่าวคำสวัสดี หลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอาทุกรูปทุกนาม และก็ขอเจริญสุขเจริญธรรม ชาวพุทธบริษัทสี่ทุกผู้ทุกคนที่รักสามสถาบันหลักคือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเรา ทุกวันนี้ณวันนี้เราเจอทั้งศึกภายนอกและศึกภายใน บางอย่างเราก็ต้องแก้พร้อมๆกันไป วันนี้กระผมในนามของทิพยพรหมอยากจะบอกกล่าวถึงคณะสงฆ์พวกเรา และก็พุทธบริษัทสี่ว่าขณะนี้เวลานี้ พูดตรงๆก็คือในยุคของเรานี่แหละ วัดของเราถูกบอนไซ พระสงฆ์ของเราถูกบอนไซทำให้รีบลงรีบลง บวชยาก เงื่อนไขเยอะ สึกง่ายนิดเดียว เมื่อ6 ปีก่อนมีพระอยู่กี่แสนรูป มาวันนี้เหลือประมาณ 200,000 กว่ารูป ไม่รู้ว่าถึง 250,000 หรือเปล่า สำนักพุทธก็อาศัยไม่ได้ กลายเป็นสำนักมุดเรียบร้อยไปแล้วขออภัยนะที่อาตมาจะต้องพูดตรงไปตรงมา วัดเองก็เกิดขึ้นอย่างมากมายด้วยกฎระเบียบต่างๆที่ออกมา พระสงฆ์ที่คิดจะสร้างวัดก็ยากเหลือเกิน เงื่อนไขมันเยอะ ก็สืบเนื่องมาจากปัจจุบันในประเทศไทยกำหนดให้วัดต้องมีที่ตั้งวัดทั้งประเภทเอกสิทธิ์หรือหนังสืออนุญาตให้ใช้พื้นที่จากหน่วยงานต่างๆ ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ ด้วยเหตุนี้ทำให้วัดจำนวนมากมีปัญหา เรื่องเอกสารสิทธิ์และหนังสืออนุญาตใช้พื้นที่ตั้งวัด สร้างวัด โดยเฉพาะวัดที่ถูกระบุว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ อุทยาน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า และอื่นๆอีกหลายประการหลายประเด็นด้วยกัน ซึ่งสามารถจำแนกประเภทได้ดังนี้ 1. วัดที่สร้างก่อนประกาศเขตป่า สงวนป่าอะไรต่างๆนะ ที่ดินรัฐ ทั้งก่อตั้ง นพ ทั้ง ขออภัย พูดผิดไป ที่ดินรัฐ ที่ดินรัฐทั้งก่อนพ.ศ.นะก่อนพ.ศ. 2497และหลังปีพ.ศ. 2497 ซึ่ง ระเบียบราชการเดิมไม่ได้กำหนดให้วัดต้องมีเอกสารสิทธิ์ เป็นของตนเอง เป็นเพียงลงทะเบียนไว้โดยกรมศาสนาว่าวัด มีพื้นที่ เท่าไหร่ เท่านั้น ในกลุ่มนี้ยังแบ่ง เป็น 1.1 วัดที่มีทะเบียนวัดถูกต้อง วัดที่มีทะเบียนวัดถูกต้องต้องลงรายละเอียดเรื่องที่ดินวัดไว้ให้ถูกต้อง 1.1 นะฟังเข้าใจเดี๋ยวอาตมาใส่ตัวหนังสือไปด้วยเพื่อจะได้ง่าย 1.2 วัดที่ลงทะเบียนวัดถูกต้อง แต่ลงรายละเอียดที่ดินวัดไม่ถูกต้อง น้อยกว่าความเป็นจริง <coughs> ขออภัยลำคอไม่ค่อยดีช่วงนี้ 1.3 วัดที่ตกสำรวจไม่มีทะเบียนวัดแต่มีที่มาชัดเจน ในกลุ่มที่หนึ่งนี้ วัดจำนวนมากยังไม่มีการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดิน มาตั้งแต่เริ่ม เนื่องจาก ระเบียบเก่านั้นไม่บังคับให้วัดต้องมีเอกสารสิทธิ์หรือหนังสืออนุญาตให้ใช้พื้นที่ ทำให้เมื่อเวลาล่วงเลยมา หลายวัดได้เกิดปัญหาที่ดิน วัดทับ ซ้อนกับเขต ป่าและที่ดินของรัฐประเภทต่างๆเช่น ป่าสงวนแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขตสงวน ต่างๆและที่สาธารณประโยชน์เป็นต้น ดังนั้น เมื่อทางวัดดำเนินการขอ ออกเอกสารสิทธิ์ในภายหลัง มัก ประสบปัญหาหลายประการ เช่น 1. ทางราชการคัดค้านว่าเป็นเขตป่า หรือที่ดินรัฐไม่สามารถออกเอกสารสิทธิ์ได้ และมักไม่แนะนำทางออกที่เป็นประโยชน์แก่วัดเลย นี่เห็นไหม ฟังให้ดี ไม่แนะนำที่จะเกิดผลประโยชน์แก่วัดเราเลย นี่คือการบอนไซ เช่นการพิสูจน์สิทธิ์เพื่อนำมาสู่การทำให้สามารถออกเอกสิทธิ์ได้ต่อไป แม้วัดจะมีทะเบียนวัด ประวัติวัดว่าสร้างมาก่อนการประกาศเขตป่า ที่ดินของรัฐ และได้รับวิสุงคามสีมาแล้วก็ตาม เช่นกรณีวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร แต่กลับแนะนำวัดให้ขออนุญาตใช้พื้นที่สร้างวัดเพียง 15 ไร่ อันนี้ก็ชัดเจนที่วัดที่ปีที่แล้วก่อนเข้าพรรษาอาตมาก็ไปดูของวัดที่วัดที่กาญจนบุรี วัดป่าห้วยแม่ระวางของหลวงพ่อจรูญนะบวชมาตั้ง41 พรรษาเฝ้าอยู่ที่นั่นก็เจอปัญหาตรงนี้เช่นกัน อาตมากับทนายโสนิสุวรรณีก็ไปช่วยจนสำเร็จ กฎหมายที่เราจะชนะได้ก็คือ อย่าไปยอมมัน มันกลัว ใช้กฎหมายของเรา เรามีกฎหมายของเราคืออย่ายอมมันแค่นั้นแหละจบ และหรือแนะนำให้เข้าร่วมโครงการนี่นะมันจะให้เพียงแค่15 ไร่ และแนะนำให้เข้าร่วมโครงการที่ทางราชการต้องการเช่น โครงการพุทธอุทยานพระสงฆ์ช่วยงานด้านป่าไม้เป็นต้นทำให้วัดที่ขาดบุคลากรที่มีความรู้เรื่องกฎหมายและขาดทรัพยากรต้องเสียโอกาสที่วัดควรได้เอกสารสิทธิ์ และสูญเสียโอกาสในการใช้พื้นที่ป่าตามวิถีปฏิบัติของพระสงฆ์ที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เน้นย้ำให้ภิกษุปลีกหลีกเล้นในที่สงบปลีกวิเวกในที่สงบสงัดเช่นป่ารกป่าชันเงื้อมถ้ำเงื้อมผาเป็นต้นอย่างอิสระไป เป็นผลให้วัด ขาดความมั่นคงและพระสงฆ์จึงกลับกลายเป็นเพียงผู้ ขออยู่อาศัยและดูแลพื้นที่ป่าของรัฐ ภายใต้กฎเกณฑ์ที่กรมป่าไม้และกรมอุทยานกำหนดขึ้นมาเท่านั้น เอกสารแนบโครงการพุทธอุทยาน พระช่วย งานด้านป่าไม้ ชัดไหม บอนไซ วัดบอนไซพระสงฆ์เรา บีบวัดบีบพระสงฆ์เราให้เล็ก ข้อที่สอง แม้มีการพิสูจน์สิทธิ์ วัดมักจะเสียผลประโยชน์เนื่องจาก การครอบครอง การใช้ประโยชน์ของวัด โดยเฉพาะวัดป่ามักไม่ปรากฏร่องรอยใน ภาพถ่ายทางอากาศ เนื่องจากวัดมักไม่มีการสร้างถาวรวัตถุที่เกินความจำเป็น และมีการปลูกป่าดูแลรักษาป่า อย่างได้ผล ทำให้ผลที่สุดมักออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้และเสียพื้นที่วัดไปในที่สุด ข้อที่3ทางราชการมักอ้างกฎหมาย ระเบียบต่างๆ ทั้งกฎหมายที่ดิน และป่าไม้เป็นเหตุให้ปฏิเสธการออกเอกสิทธิ์ให้กับวัดเป็นเนื้อที่จำนวนมากตามที่วัดควรจะได้รับ เห็นแล้วเศร้า 4. วัดที่สร้างหลังประกาศเขตป่า ที่ที่ดินรัฐทั้งนี้ ด้วยเหตุผลหลายประการ เช่นความรู้เท่าไม่ถึงการของพระสงฆ์และผู้สร้างวัด ความไม่ชัดเจนของแนวเขต ความละหลวมของราชการเป็นต้น ตามแนวทางการแก้ปัญหาวัด สำนักสงฆ์ ที่พักสงฆ์ในเขตป่า เอกสารแนบ ที่กระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมวางไว้ วัดส่วนมากที่สร้างมาหลังประกาศเขตป่า ต้องถูกผลักดันออกนอกพื้นที่ มีเพียงส่วนน้อยและยากที่จะได้รับ อนุญาตให้ใช้พื้นที่สร้างวัดได้ ในจำนวนเนื้อที่ไม่เกิน 15 ไร่ ส่วนที่เกิน 15 ไร่ขึ้นไป ที่วัดดูแลใช้ประโยชน์อยู่ ต้องเข้าโครงการ พุทธอุทยาน มีกำหนดคราวละ 5 ปี ภายใต้เงื่อนไขที่สุ่มเสี่ยงต่อพระสงฆ์ ในการถูกยกเลิกโครงการ และเสี่ยงต่อการถูกกล่าวหาว่ากระทำผิดกฎหมายป่าไม้หลายประการ นอกจากนี้ ยังไม่มีความแน่นอนว่า โครงการนี้ จะมีอยู่ต่อไปนานเพียงใดในกรม ป่าไม้ กรมอุทยาน อาจระงับโครงการเมื่อใดก็ได้ จึงเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ ยังมีวัด สำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ที่ถูกระบุว่าอยู่ในเขตป่า สงวน จำนวนหลายพันแห่ง ที่ยังไม่ได้รับการแก้ปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์ หรือหนังสืออนุญาตให้สร้างวัด หรือมีแนวทางแก้ปัญหาที่เหมาะสม ซึ่งมีทั้งวัดที่มีการก่อสร้าง เสนาสนะถาวรวัตถุจำนวนมาก เป็นวัดที่มีความสำคัญต่อชุมชน และที่วัดยังมีเสนาสนะไม่มากนัก ตกค้าง เป็นวัด สำนักสงฆ์ที่พักสงฆ์ที่ถูกมองว่าอยู่ในเขตป่าที่ดินรัฐโดยไม่ถูก กฎหมาย ภายใต้สถานการณ์ที่ถูกกฎหมาย ระเบียบราชการ และการปฏิบัติ ของทางราชการในยุคหลังมาจนถึงปัจจุบัน ที่ปรากฏให้เห็นอยู่เสมอว่า วัดและพระสงฆ์ถูกเจ้าหน้าที่ให้รื้อถอนเสนาสนะ หรือให้ย้ายออกจากวัด และวัดถูกทิ้ง ร้างไปด้วยเหตุผลว่าวัดอยู่ในเขตป่าที่ดินของรัฐ ปัญหาดังกล่าวมาข้างต้น ได้สร้างความวิตกกังวลอย่างยิ่งถึงอนาคต ของวัด แก่พระสงฆ์และ พุทธศาสนิกชน เป็นอันมาก จึงควรให้มีการศึกษาทบทวนกฎหมายระเบียบ และนโยบายที่เกี่ยวข้องเพื่อกำหนดแนวทางแก้ปัญหา ให้ถูกต้องเหมาะสมอย่างเร่งด่วน เห็นไหม ความอุบาทชาติชั่วของรัฐธรรมนูญ 20 ฉบับ เขียนออกมาเพื่อบอนไซพระเขียนออกมาเพื่อ ทำร้ายสงฆ์ เขียนออกมาออกกฎมาเพื่อทำร้ายวัด เขียนออกมาเพื่อบอนไซวัด ตื่นกันเสียทีเถอะครับ ก็ผมกราบวิงวอนแล้วครับครูบาอาจารย์หลวงพี่หลวงพ่อก่อนที่ศาสนาพุทธเราเนี่ยมันจะรีบลงรีบลงและก็หมดไปในประเทศไทย อาตมา เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงชาติพันธุ์ของชาวพุทธเรา ในขณะเดียวกัน มัสยิด ห้องละหมาด เกิดขึ้นอย่างเกิดกาด ตามสถานที่ต่างๆปั๊มน้ำมันเอ่ยสถานที่ราชการเอ่ย มีหมดจริงๆครบจริงๆ เงินมาจากไหนครับไม่ใช่มาจากเงินชาวพุทธเราเหรอ ชาวพุทธเราสร้างวัดสร้าง สถานสถานต่างๆเนี่ย เงินเรี่ยอะไรจากชาวบ้านนะครับ แล้วก็ยังออกกฎหมาย มาบีบ เนี่ยเราถูกทุกอย่างแล้วต่อไปเนี่ย โอ้ ใครจะอยากมาบวช ในเมื่อไม่มีพระสงฆ์ ในประเทศไทยเรา ใครจะเป็นผู้ดูแลวัด ทั้งวัดทั้งพระสงฆ์ถูกบอนไซจนลีบและเล็กลงสุดท้ายก็จะต้องเฉาเหี่ยวไปและก็หมดไปในที่สุดหมดไปในประเทศไทยเรานะที่อื่นไม่หมดหรอก ถ้าเรายัง ปฏิบัติธรรมกันแบบหัวต่อปฏิบัติธรรมกันแบบ ขาดสติไร้ปัญญา ปฏิบัติธรรมกันแบบ พระสงฆ์ในกรุงนาลันทา ผมพูดย้ำนักย้ำหนานะครับอาจจะพูดไม่เพราะนะครับแต่ผมเนี่ยมีจิตใจที่รักพระพุทธศาสนานะครับรักสามสถาบันหลักยิ่งกว่าชีวิตอีกครับ ผมอาจจะพูดไม่เพราะ แต่เจตนาผมนี่รักพระพุทธศาสนาพูดได้ ชัดเจน 100% พูดจนพระสงฆ์องค์เจ้าหาว่าผมเป็นพระนอกกรอบนอกพระธรรมวินัยเลื่อยเปื่อยไปขนาดนั้น ผมน่ะเป็นพระนอกกรอบจริงนะผมไม่ได้เป็นพระนอก พระธรรมวินัยอย่างที่ท่านคิดแหละครับลองไปศึกษาดู ต่อไปลูกหลานของเราจะอยู่กันยังไง ลูกหลานของเราอยากจะออกบวช ไม่ใช่ง่ายเลยครับ เดี๋ยวมันออกกฎไปอีกครับ ในช่วงที่ รัฐบาลทุบวัด รัฐบาล บอนไซพระสงฆ์ ชัดเจนนะครับ ตื่นเถอะครับ พุทธบริษัทสี่ ครูบาอาจารย์ทุกคนหลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอาตื่นมาช่วยกันครับ ถ้าเราพร้อมเพรียงกันสามัคคีทำกันตื่นกันมาทั้งประเทศนะครับ 90% นะครับคนพุทธเรา ชนะขาดรอย ถ้าให้กับผมทำคนเดียวหรือพระ 4-5 รูปเนี่ยมาแหกปากเปล่าเปล่าเปล่าวิ่งเต้นทำหนังสือยื่นองค์กรนู่นยื่นองค์กรนี้ เปรียบเสมือนน้ำน้อยครับมาจะชนะไฟที่กำลังโหมกระหน่ำมาเนี่ยมันไม่ใช่ของง่ายเลยนะครับ ไม่ใช่ของง่ายนะครับครูบาอาจารย์หลวงพี่หลวงพ่อทั้งหลายโปรดไตร่ตรองให้ดีๆ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้วัดร้าง เกลื่อนกลาดนะครับพระแทบจะไม่มีอยู่ สูญพันธุ์ไปแล้วครับเรื่องจริงครับมหาอภิชาติท่านพูดพระสงฆ์เราใน3จังหวัดภาคใต้แทบจะสูญพันธุ์ไปแล้วกับผมพูดย้ำอีกครั้งครับมันสูญแล้วครับ เหลือแต่ในเมืองเล็กๆน้อยๆในเขตชนบทอยู่กันแบบ หลบอยู่เหมือนเต่าอยู่ในหลบอยู่หัวในกระดองนะครับ ทำอะไรก็ไม่ได้ครับ ก็เหมือนไม่มีพระแล้วครับมีพระก็เหมือนไม่มีพระเพราะพระทำอะไรไม่ได้พระสงฆ์ ขืนทำอะไรไปโดนนะครับ เรายังจะยอมมันอีกเหรอ เรายังจะทนกันอีกเหรอครับ ผมพูดด้วยความหวังดีด้วยเจตนาที่ดีนะครับ ให้นึกถึงชาติพันธุ์ชาวพุทธเรา ช่วยกันรักษา ศาสนาพุทธเรา ให้อยู่ ครบ 5,000 ปีในประเทศไทยด้วยเถอะครับก็ผมกราบวิงวอนแล้วครับครูบาอาจารย์ทุกผู้ทุกคนหลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอาทั้งหลายกราบแล้วกราบแล้วครับ ช่วยกันเถอะครับ